ครับกับมาม่าหนึ่งถ้วยแล้วก็ ลูกชิ้นนึ่งหนึ่งถ้วยปลาแล้วก็ปิดครับผม นะครับมาดูลุงแอ๊กยำมาม่าครับผม ลูกค้ามาม่าครับมาม่ารวมครับผม40 บาทครับผมใส่ได้ทุกอย่างร้านลุงแอ๊ก นอกจากจะไม่กินอะไรนะครับลูกค้าบอกไม่เอาอะไรนะ ใส่เครื่องมาลงไปครับผม ของแอ๊กก็จะมีนี่ครับ เห็ดขาวครับผม ของนี่ลุงแอ๊กลวกไว้เลยนะครับเดี๋ยวมันไม่ทันนะครับเพราะว่า ลุงแอ๊กลวก ใหม่ๆเลยนะครับ ครับ ก็จะเป็นคางปลาหมึกครับผมใส่ประมาณนี้ครับต่อที่4 ชิ้นครับผม ครับหมูยอครับผมแอ๊กใส่ให้หลายอย่างนะครับ ลูกชิ้นปลาครับ ประมาณนี้ครับผม อันนี้เอาเผ็ดกลางๆครับไม่เผ็ดมาก ปรุงกันเลยครับผม แซ่บของนัวเล็กน้อยครับผม ถ้าลูกค้าบอกไม่เอาลุงก็ไม่ใส่ให้ครับลุงเอ็กไม่ใส่ให้ครับ ครับลุงเอ็กแบบตวงมาตรฐานนะครับแทบไม่ต้องชิมเลยนะครับโอเคครับผม เส้นได้แล้วครับผม ประมาณนี้ ไม่หยุด โอเคครับประมาณนี้ครับผม
ว้าว
เรียบร้อยครับผมรสชาติได้แล้วเป๊ะๆเลยครับลุงแอ๊กอะ ทำทุกวันนะครับเราจะรู้ เสร็จแล้วครับผม ผักสลัด วางโรยหน้าครับผม ตามด้วยช้อน ส้อม ช้อนพูดผิดครับผมไปปะนี่เสร็จแล้ว
พร้อมเสิร์ฟ
ไปพร้อมเสิร์ฟไปเสิร์ฟลูกค้าเลย
มา
นี่ไปเลย
ลูกชิ้นอีกหนึ่งถ้วย
อ้าวลืมลูกชิ้นด้วยครับผม ลูกชิ้นลูกแอ๊กขายอยู่ที่30 บาทนะครับ12 ลูกครับผมลูกเบ้อเร่อเลย ตักน้ำจิ้มราด
กระบวยน้ำจิ้มมากระบวยกระบวย
โอเคครับผมส่งลูกค้าเลย อันนี้มือหนึ่งนะครับมีมือหนึ่ง สุดยอดครับผม กำลังคึกคักเลยครับผม โน่น นี่ยำอะไรมาม่าใส่เส้นแก้ว
มาม่าผสมเส้นแก้วค่ะ
โอ้จัดให้ครับร้านเล็กร้านเล็กๆนะครับแต่ว่าเลือก ตามใจลูกค้าเลยครับจะใส่อะไรได้ทุกอย่างนะครับ
ลวกให้เขาไหม
ลวกๆเอามาลวก นะครับเมื่อกี้เห็นป้าคนหนึ่งเขาเก็บปูอัดกินหล่นอยู่ตรงนั้นครับผมโอ้ยหิวก็ไม่บอกเนาะคนเราเนาะ เดี๋ยวให้ปนีลวกลูกชิ้นให้ครับผม นี่ก็มืดแล้วนะครับ ไปไหนไม่ได้ครับผมรถติด <laughs> ติดแงกเลยต้องจอดอยู่นี่ครับโอ้ขายได้เรื่อยครับผมอ่ะ โอเค ไป <laughs> ใครทาหน้าให้
วัยรุ่น
วัยรุ่น หนุ่มเหรอเดี๋ยวมึงอะ เปล่า หิวก็ไม่บอกเนาะไปเก็บอะไรกินนะ
สุขสันต์ปีใหม่นะไม่หลานให้มา
อ๋อ
ทีนี้ยังดูอยู่ว่าจะดี
ไม่เมื่อกี้เห็นป้าไปเก็บอะไรกินเมื่อกี้นะอย่าไปเก็บเด้อ
โอ้ย มันปล่อยนะ
โอ้ยหิวก็บอกเอาโอเคแค่นี้แหละ
ไม่ว่าอะไรไม่ว่า
ครับครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นี่คืออาชีพหลักของลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ ชื่อตามช่องเลยครับผมขายยำนะครับเป็นอาชีพหลักลุงเอ็ก ส่วนเสาร์อาทิตย์จะเป็นอาชีพรองคือตัดหญ้าครับผมแล้วก็ทำออเดอร์ปลาเกลือหมูแดดเนื้อแดดส่งลูกค้านะครับ บางทีก็ทำกับข้าวนะครับส่งลูกค้าบ้างลุงเอ็กทำหลายอย่างนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม